สวัสดีค่ะวลีค่ะ เคยเป็นเกี่ยวกับเนื้องอกในรังไข่อะค่ะ ประมาณ 7 เซนได้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับพังผืดในมดลูกด้วยค่อนข้างหนาเนาะก่อนที่จะมีอาการก็คือไม่เป็นประจำเดือนมาประมาณ 3 ปีค่ะ พอประมาณเข้าปีที่3อะค่ะ เริ่มมีอาการปวดมากขึ้น ปวดรู้สึกว่ามีการผิดปกติละ ก็เลยทำการ ไปหาคุณหมอ พอไปก็ไปทำการตรวจ เอ็กซเรย์ทุกอย่างเลยที่เขาทำการค่ะ ประมาณน่าจะประมาณ 15,000 ได้ค่ะทำการตรวจครบเลยทั้งมะเร็งทั้งอะไรค่ะใช่แล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็น เนื้องอกในรังไข่ค่ะ ประมาณ 7 เซนได้ แล้วก็ มีพังผืดค่ะที่มดลูกค่อนข้างหนามากเลย เกิดจากภาวะที่ประจำเดือน มีการฝังตัวไว้ค่ะที่ ไม่หลุดออกมาประมาณ ก็พอดีเพื่อนว่างั้นลองเอา ผลิตภัณฑ์ไปทานดู ใช่ก็เลยได้มาทาน 2 กระปุกเนาะทานไปประมาณอาทิตย์กว่าๆได้ค่ะ จะเริ่มมีอาการปวดท้องน้อยมากขึ้น แต่ว่าปวดพอทนได้เหมือนมีอะไรจะหลุดใช่ปะพอตอนเย็นนะคะ อาบน้ำ ก็จะมีหลุดออกมาเลย จากช่องคลอดค่ะ ประมาณเท่ารกแมวเลย จะเป็น เหมือนใยๆหรือเหมือนเลือดเสียค่ะ เป็นขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน ก็คือเท่ากับรกแมวที่คนเคยเห็นเนาะ เริ่มทานไปเรื่อยๆประจำเดือนก็เริ่มมาเดือนแรกก็จะเป็น ไม่ได้เป็นเลือดอยู่ยังจะเป็นสีช็อกโกแลตและเป็นใหญ่ๆอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เป็นเลือดเท่าไรเหมือนมันกำลังล้างออกมาใช่แล้วก็ พอประมาณเดือนที่2ที่3ก็จะเริ่มเป็นสีแดงปกติค่ะ ทุกวันนี้ก็ประจำเดือนก็มาปกติแล้ว ขอบคุณพอเรตีนะคะที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติทั่วไปเลยค่ะ